ด่วนครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาปะทุขึ้นมาอีกครั้งนะครับ และคราวนี้เนี่ยเสียงจากนานาชาติดังกระหึ่มพร้อมกันเลยทีเดียว ใช่แล้วครับ ตอนนี้การปะทะระลอกใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ตามแนวชายแดน ผลักดันให้ความตึงเครียดพุ่งขึ้นไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ซึ่งน่าเป็นห่วงมากครับ ประเด็นที่น่าจับตามองที่สุดเลยก็คือ มีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายใช้อาวุธหนักเข้าปะทะกันครับ และนั่นแหละครับ คือตัวเร่งที่ทำให้สถานการณ์มันบานปลายอย่างรวดเร็ว จนทั่วโลกต้องหันขวับมามองทันที และแน่นอนครับ ทันทีที่เรื่องนี้เกิดขึ้น ปฏิกิริยาจากผู้นำและองค์กรระดับโลกก็มาถึงอย่างรวดเร็วนี่ครับ ตอนนี้เลยนะครับ มีผู้เล่นหลักๆ สาม รายใหญ่ ๆ ระดับโลกเลย ที่ออกมากดดัน เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องลดความรุนแรงลงโดยด่วนที่สุด เริ่มกันที่ฝั่งสหรัฐอเมริกาเลยครับ ออกมาแถลงการผ่านเจ้าหน้าที่ระดับสูง ชัดเจนและหนักแน่นมาก บอกว่าคาดหวังอย่างยิ่งให้ทั้งไทยและกัมพูชา ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงที่มีอยู่แล้ว และต้องทำทันที เพื่อยุติความขัดแย้งที่กำลังลุกลามนี่แหละครับ มาที่ทางด้านสหประชาชาติกันบ้าง เลขาธิการอันโตนิโอ กูเตเรส ก็ออกมาแสดงความกังวลอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องการใช้อาวุธหนักนี่แหละครับ ท่านเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายต้องใช้ความอดทนอดกลั้นขั้นสูงสุด อย่าให้สถานการณ์มันลุกลามไปจนควบคุมไม่ได้ ส่วนในภูมิภาคของเราเอง มาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน นายกรัฐมนตรี Anwar อิบราฮิม ก็ส่งสารที่ชัดเจนมาก บอกว่าการต่อสู้ต้องยุติ และต้องกลับมาที่โต๊ะเจรจา แถมยังย้ำด้วยนะครับว่า มาเลเซียพร้อมเป็นตัวกลางอำนวยความสะดวกให้เลย เห็นไหมครับ สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ ไม่ว่าจะมาจากสหรัฐ สหประชาชาติ หรืออาเซียน แต่ข้อเรียกร้องหลักเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย นั่นก็คือ หยุดยิง ลดความรุนแรง แล้วกลับไปเจรจา นี่คือเสียงที่ดังเป็นเสียงเดียวกันจากประชาคมโลกครับ แต่ว่าท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากนานาชาติเหล่านี้ มีกลุ่มคนที่กำลังรับผลกระทบไปเต็มๆ และรุนแรงที่สุด พวกเขาคือพลเรือนผู้บริสุทธิ์ครับ มีรายงานเข้ามานะครับว่า การปะทะกันครั้งนี้เนี่ยมันบีบให้ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดน ต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องอพยพหนีตายกันเลยทีเดียว กลายเป็นผู้พลัดถิ่นทั้งสองฝั่งเลยครับ รายงานที่ออกมานี่ชัดเจนมากครับ ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว ทั้งโครงสร้างพื้นฐานที่พังไป และที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของพลเรือนนี่แหละครับทำให้ตอนนี้มีเสียงเรียกร้องดังขึ้นมาเลยว่า ทั้งสองฝ่ายต้องปกป้องพลเมือง และต้องเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปโดยด่วนที่สุด แล้วคำถามก็คือ ทางออกจากวิกฤตครั้งนี้มันอยู่ตรงไหนล่ะคำตอบก็คือ ทุกฝ่ายชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับ นี่คือทางออกที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันครับ เป็นเหมือนแผน สาม ขั้นตอนที่ชัดเจนมากที่ผู้นำทั่วโลกกำลังผลักดันอยู่ หนึ่ง. ยุติการสู้รบทั้งหมดทันที สอง. รับประกันความปลอดภัยของพลเรือนทุกคน และ สาม. กลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาทางการทูตให้เร็วที่สุด และจุดที่สำคัญมากนะครับ คือเลขาธิการ ยู เอ็น เนี่ย ท่านได้อ้างอิงถึงปฏิญญาร่วมที่เคยตกลงกันไว้แล้วที่กัวลาลัมเปอร์ เมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคม ท่านย้ำว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ มันมีกรอบการทำงานอยู่แล้ว และนี่แหละคือรากฐานสำคัญที่จะพากลับไปสู่สันติภาพได้ เพราะฉะนั้น ฉันทามติมันชัดเจนมากครับ ข้อสรุปจากทุกฝ่ายคือเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ทางออกจากวิกฤตนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ปลายกระบอกปืน แต่อยู่ที่การเจรจาโดยสันติวิธีเท่านั้น และสุดท้ายคำถามสำคัญที่ยังแขวนอยู่ตรงหน้าเราทุกคนก็คือ ท่ามกลางแรงกดดันจากนานาชาติที่หนักหน่วงขนาดนี้ จะสามารถดึงสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ สันติภาพจะกลับคืนสู่ชายแดนได้สำเร็จหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดแบบห้ามกระพริบตาเลยครับ